วัน มันเจ็บปวดนะจ๊ะ
นี่
ก็เอาน้ำใต้บนรถหน่อย
เนี่ย
โอเค
มามา
อะไรจ้า เออแบตแม่ชาร์จเป็นสองชั่วโมงแล้วบ่ขึ้นอยู่
ถามได้จ้า
มันหัน
เพราะว่ามันชาร์จบ่ขึ้นเลยอะ
มา
เดี๋ยวรถคนค่ะ
อยากนอน หลับตีสามนี่ล่ะปึ๊บกับอีโบโกนเนาะซุมอีโบอีดีมโกนแหม
แล้วน้องจริงบ่
หลับตีสามแปดนาที
นะ แล้วน้ำจริงบ่
อืม แม่แม่ปลุกตีห้า ตีห้ายี่สิบเนาะออกมาส่งกันมันออกไปจัดของตีห้าตรง บัดนี้จริง ความรู้สึกแบบหาก็หลับได้มีนาทีเดียวอะ
เก่งเหรอ
เออ
มีโทรศัพท์ถ่ายรูปนะส่งส่งมาฉันไม่ใช่โพสต์ถ่ายเด็ก
เดี๋ยวเลยจ้า
ค่ะอะไรสอบถามได้นะคะ
ปรับแสงลง ถ่ายวิดีโอถ่ายทำไม
ถ่ายอยู่ เรารู้แล้ว
ไหลสดจะได้เนี่ย
เบิ่งหนังเบิ่งหนัง
วางเครื่อง
เบิ่งหนัง
ไปเบื้องหนังเลยอะไรสดอยู่
ส่งมาให้ฉัน
บ่เสีย
อืม สวัสดีครับคนดูเจ็ดคนแล้ว มาครับได้เลขตัวไหนฮะได้เลขตัวไหน
ถ่ายรูปหน่อยเร็ว สอบถามได้จ้า
วันหวยออกได้เลขหรือยังครับ
อะไรสอบถามได้นะคะ
สวัสดีครับคนดูสิบสองคน บรรยากาศการซื้อหวย เงียบ อ๋อไฮไลท์มันตรงไหน นี่เหรอ อ๋อมันจุดไฮไลท์
พูดไปแล้ว เออปวดแขนกินข้าวเหนียวอีซื่อแหมหลุดแหมติดออกมาจากข้าวเหนียวแหม เล็กแหม บุ๊ออกมาเลยเฮ้ย ที่ว่าปลาทอดเนาะ
ไม่แค่มันก็หลุดดีแต่เสียหมอติดบ่ดีเลยเนี่ย
แม่นอยู่จั่งซั้นล่ะ
ที่ดีหมอเห็นบ่ดีอืม
เอาอยากได้เงินเนาะ เอาอยากได้เงินเนาะ
ใบยกวันน่ะ เอ้า ติดมาปึ๊บบ่ทันพอสิบห้านาทีหลุดแล้ว เสียแต่มีแต่อันห้าร้อยห้าร้อย
แล้วแต่หมอเลยบางหมอก็ติดแน่นบักรุ่นบักหนึ่งก็หลุด
ไปติดอันนั้นมาแหมสีฟ้าแหมกินน้ำเย็นซื่อซื่อแหมหลุดออกแหมเอ้า
แล้วเลยจ้า
นึกว่าแต่น้ำแข็งยังสิกลืน
เราอยากได้เงินเนาะลูก
น้ำ
เงินเก็บ
เออจ้า
ผมลูกสาวเราเนี่ยเขาคนหนึ่งเอง
มันมันมันกิน
เปลี่ยนโรงพยาบาลไปไปมามา
มันกินไปกินมา
อืม เอาเพื่อ เดี๋ยวเอาลูกเอานี่
แต่ แต่ อ๋ออย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ไปเปลี่ยนโรงพยาบาลหมดเยอะอีกสามหมื่นสี่หมื่น อุ้ยยังไงอ่ะ
ไหนคะ
เอาน้ำเปล่ามาให้ไหม
ฮะ
ขวดน้ำมาให้ เอ๋ว่างเลย
ทีนี้น้ำตาโปมากเลยเมื่อคืน หมกเก้าเลี้ยวออก เอาไว้ให้มันเข้าไปกัดไอ้ยูพีน้องกันเบิดปืนแย่งกันออกไปมันเลยเนี่ย
น้องกัน โอ้ กันน้องกัน
ว่าเขาอาโกข้างนอกแล้วเขาอ่า นางพอเราตูอยากเข้ามาไหม อ่า พอเราเปิดเข้ามาอีกเจ้าข้าวก็อยู่คนละมุมได้เหมือนเจ้าข้าว อ๋อกำลังจะหลับพอดีขัดกันอีกแล้ว
วันนี้มาดูน้อยอย่าตัวอย่าอก
วุ่นวายที่สุดก็แบบอาปูเนี่ยคือเขาอยู่ของใครของมันไม่มีใครยุ่งกันเลย ได้เลยค่ะใบร้อยจ้ะ
แล้วบักอโปนี่บอกเกาหัวบ่เกาเด้พอเรานอนนี่
เราเออมันเหยียบ
ได้
หัวกิ้งจะเป็นแผลเบิดเนาะ
พร้อมเพย์ค่ะ
บอกเกาแค่นี้คันเกาเด้เล่นโตก่อน
ใบร้อยจ้ะแม่
แปดเจ็ดแปดศูนย์ไม่รู้
แล้วบัดนี้ก็เอาเคาะเคาะแบบเราเกร็งบักโดนบ่เฮ็ด เฮ็ดตอนบ่เกร็งมันก็เจ็บแล้วน่ะ
อันนี้มัน
อุ้ยเลขงามแม่อันนั้น
ศูนย์แปด
หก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 แปดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง ห้าเก้าสองห้า
โทรศัพท์คือร้อนแท้วะ ชาร์จแบตต้องถึงแล้ว
เลขงามแม่เลขงามบ่เอาผมเอาเด้นั่น
มีแต่งามๆยังวะแม่ก็ว่าอยู่
<laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถูกรางวัลใหญ่จ้า
อันนี้ก็มีแต่งามๆ
ครับ
เดี๋ยวสอบถามได้นะจ๊ะ
หนูซื้อไปหนึ่งหนู แปดเจ็ด
ไม่ขาย
แม่อยากได้อยู่เด้
เอา
เอาโหลดแม่มันจะถือแล้วมันไง
แม่น
มันมาออกเลขหามตัว
มันมาจากเลขสามเนาะ
เอาเลขเบิ้ลเอาเลขหาม
อืม เป็นงามอยู่เดะ แม่ว่าผู้ใดว่าเนาะแปดเจ็ด
เขาเก็บเร็วเลยตั้งหมดแล้ว คนละใบสองใบ
พูดละน้อยกันนะ ใครมายายละน้อยเออย่าง ย่างมา
สอบถามได้ค่ะ
ครับ เอ๊ะเอาไปนั่นไว้ให้นะ
เอาไม่มา อันนี้ก็แบ่งแล้ว ขายปุ๊บลูกค้าเข้ามาปั๊บก็เอาไปยังเอาไว้ให้จ้า
ครับ
โอ้ร้อน
น้องวันนี้คนซื้อหลักเก้าอยู่ เอาน้ำหน่อยอากาศร้อนแล้วกินน้ำไม่ดี ลดหุ่นลดหุ่นกินน้ำเปล่า เที่ยวเข้าที่ออกหมดห้องหมดทั้งวันทั้งคืนเลย
ไปจ้าเลือกเลยจ้า
พอตัวเองอยากออกก็เอ๊ะไปนั่งหน้าประตูรอเออ เดี๋ยวก่อนจะเปิดให้มันจะข่าวปิดประตูเอ๊ะจะเข้ามา แค่เปิดก็ร้องเสียงใหญ่เลยนะน่ารำคาญที่ไหน มาแล้วมือคนละมุมนะมือ เออวุ่นวายวุ่นวายอยู่ตัวเดียว ถามได้จ้า
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก็เออเรื่องของข้าวมันฝากตามให้